เสร็จโจรเดี๋ยวผมจะไป เสียบเบ็ดไว้ เขาภูพานครับภูพานสกลนครบ้านเฮาครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sammy Channel วู้ฮู้ ดูซิวันนี้ผมอยู่ที่ไหน มันคงเป็นสถานที่เคยสำหรับผมครับ เพราะแถวนี้มันโอ้โหนั่นรถใครน่ะ โอ้โห เปิดประทุนสีแดง รถแคะๆกับคนแคะๆครับ อยากให้ดูบรรยากาศครับ ดูซิดูซิแซมอยู่ที่ไหน ว้าว สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ข้าพเจ้าเคย สมัยยังละอ่อนนัก ภูเขา แม่น้ำ แสงแดด บ้าเลย มา เดินก่อนเลย นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมแก้มเหี่ยวจังวะ ว้าว วันนี้พา ทุกคนมา เข้าป่า พาเปิดประทุนสีแดงคันนั้นน่ะ มาสูบโอโซนซะหน่อยครับ วู้ ชอบบรรยากาศแบบนี้อีกแล้วนะ ชอบแบบนี้อีกแล้วนะ ดูสิ ปูปลาเยอะแยะมากมาย ไม่ดังวะ โดนน้ำหมอกนิดนึง ดูสิ นกเอ่ยอะไรเอ่ย มากินข้าวนอกบ้านกันไม่กินข้าวหรอกกินมาม่านี่แหละ โอ้โห ได้มาก ก็มี กองฟืนกองไฟ ที่ พาล่าปลาเข้ามา น่าจะมาหาปลาครับ โอเค เตรียมอุปกรณ์กินข้าว เช้ากัน วันนี้ก็จะแสบตากับชุดหน่อยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ว้าว โชคดีจังครับ เมื่อกี้ผมแกะหินออกมา มันมีหนอนอยู่2ตัว เสร็จโจรเดี๋ยวผมจะไป เสียบเบ็ดไว้ เดี๋ยวไปเสียบเบ็ดไว้ เผื่อ ถูก โอเค ไปตกปลา ได้หนอนมาตัวนะครับ เกี่ยวเลย ฟับ ไม่รู้มันจะโดนหรือเปล่า บ้า ได้เวลากินข้าวแล้ว ทำกับข้าวกันดีกว่า มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ วันนี้ก็มาม่า ง่ายดีครับ ของมันเคย ปกติกินที่ป่าปูน วันนี้กินที่ป่าหญ้าครับ เอ้ยตัวนี้ใช้ดีมากนะครับเตาแก๊ส บอกเลยว่า สุดคุ้ม แค่100 กว่าบาทอ๋อน้ำอยู่ไหนเนี่ย โว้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  ผมมีหม้อแคมปิ้งมาด้วย สะอาดแล้วเป่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขายหน้าขายตาสิ ว้าว ต้มน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย ที่จุดมันเสียนี่หว่า พอดีตอน รอบก่อนมัน ที่จุดมัน ไม่ค่อยดีอะครับ โอเค ฝามันอยู่ไหนวะ รออีก หนึ่งแป๊บ เตรียมของไว้รอครับ ของก็จะเลอะเทอะหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรอ๋อนี่เป็นเบ็ด ทุกอย่าง20ครับ นี่ ที่ไปใส่ไว้เมื่อกี้ ซื้อมาจากทุกอย่าง20 บาทปุ๊บโทษคุ้ม น้ำเดือดแล้วครับ ได้ที่แล้ว ว้าว มา ใส่เลย ไม่มีอะไรสุขใจเท่าไอแซมอีกแล้ว เห็นเขาชอบพูดกันครับ ขยะที่นำมา ต้องเก็บ กลับบ้านให้หมดทุกชิ้น เพื่อรักษาธรรมชาติ พูดตามเขาแหละครับแต่อย่างนี้ก็เก็บเหมือนเดิมแหละ โอ้ มันน่าจะเป็นมาม่าที่อร่อยที่สุด สำหรับผมเลย มันทำให้นึกถึงตอนเด็กนะครับ มันทำให้นึกถึงตอนเด็กนะครับ แถวๆนี้ โอ้ยเริ่มร้อนแล้ว ผมว่าผมร้อนแล้วแหละครับ พลาดมากที่ใส่ชุดนี้มา ว้าว โอ้ โอ้ผมมีช้อนนี้ด้วยนะ อย่างเท่อะ พับได้ด้วยครับ <coughs> เฮ้ยพอละเดี๋ยวอืด ปิดได้เลยครับลูกพี่ เอ๊ะ ร้อน วู้ โอเค อาหารผมเสร็จละ ร้อนเย็นแป๊บหนึ่งครับ ไม่ใช่เย็นหรอกให้มัน ทุเลาลงหน่อยถึงเวลาฉันแล้วครับ แค่แรกออกลาวตลอดนะ ว้าว อุ่นคอ ก็ช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ผมก็ <coughs> อยู่เนี่ย อ๋อถ้าหากใครดูคลิปวิดีโอแคมปิ้งของผมอยู่ ไม่ใช่แคมปิ้งสิ มากินมาม่า ริมเขื่อนครับ หากใครดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็อย่าลืมกดโอ้ยวางก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ๋อลืมบอกไป นี่ก็คือ <coughs> เขาภูพานครับภูพานสกลนครบ้านเฮาครับ นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ที่เขาเพิ่ง จะพูดว่าลอกดีไหมอะลอกแค่ฝั่งเดียวครับ นู่นฝั่งนู้น เราทำการขุดลอกแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว แต่ฝั่งนี้ยังคงสภาพเดิมไว้ น้ำก็ขนาดหน้าฝนยังแห้งขอดแล้วนะครับ ปีนี้ฝนน้อยมาก กลับมาสถานที่เดิมๆในรอบ 15 ปี 10 กว่าปีที่ผมไม่ได้มาที่นี่ จำได้ตอนสมัยละอ่อนนัก โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ พาทุกคนมาแคมปิ้ง กินมาม่านี่แหละไม่ต้องกินอะไรหรูหราหรอก ไม่มีตังค์ซื้อ หลายคนอาจจะพบวิกฤตเหมือนผม โควิดไม่ได้ทำร้ายใคร โควิดทำร้ายเรานี่แหละ ผมยังไม่ติดโควิดก็บุญละ ได้กลับมาอยู่บ้านครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้ ไป เฮ้ย กำลังเก็บของอยู่ดีๆครับ เจอเม็ดไอ้นี่ บ้านผมเรียก หมากกระบก รู้จักหมากกระบกไหมครับ นี่คือหมากกระบก ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไร ผมเรียกมันว่าหมากกระบกก็แล้วกัน มันเป็น ผลไม้ที่ อยู่ในป่านี่แหละ แต่ว่าวัวมันไปกินเวลาตอนที่มันดิบๆ แล้วมันกินมามันก็มาขี้ตรงนี้ มันกินได้นะครับ ใครรู้จักหมากกระบกคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ นี่ มันกินได้ แต่มันมาจากขี้วัวครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ย คือพวกวัวชาวบ้านเขามันไปกินแล้วก็ มาขี้ไว้ แล้วก็กิน ประมาณนี้ครับ ใครรู้จักมั่งเนี่ย หากใครเคยได้กินก็คอมเมนต์ให้ ชื่นใจหน่อยนะครับ เก็บมาจากขี้วัวแต่ว่าเนี่ยมันยังมีขี้วัวติดเลย ตอนเด็กๆก็ ปู่กับย่าพามาเก็บ เป็นกระสอบ ไปผ่าแล้วก็ไปขายตลาด โอ้ยอันนี้เน่า ช่วยยังวะ ผ่าแล้วก็ไปขายตลาด ถุงละ10 บาทโอ้ กว่าจะได้10 บาท เฮ้ ใครรู้จักหมากกระบกคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ นี่เจออีกละ หมากกระบกหมากกระบกครับ หมากกระบกหมากกระบก เนี่ยตามขี้วัว เต็มเลย อย่าลืมครับใครเคยกินหมากกระบก คอมเมนต์ให้ผมหน่อย หรือว่าใครเคยเก็บในสันเขื่อน ริมเขื่อนอะไรแบบนี้ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้ บาย ถ้าวัวเห็นชุดนี้นะ บอกได้เลยว่า วิ่ง ภูพานสกลนคร บ้านเฮา